ไม่ว่าตอนนี้เธอกำลังนั่งอยู่บนเตียง เดินเข้าห้องน้ำ ทำกาแฟแก้วแรก หรือกำลังมองท้องฟ้ายามเช้า ก่อนจะเริ่มให้เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยๆผ่อนออกยาวๆ ทำอีกครั้งนะ หายใจเข้า เก็บความสงบเข้าไป หายใจออก ปล่อยความกังวลของเมื่อวานออกไป ปล่อยทุกอย่างที่หนักให้ไหลออกจากตัวเธอทีละนิด วันนี้ไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ แค่ใจดีกับตัวเองก็ถือว่าเป็นชัยชนะแล้ว เช้านี้เราอยากให้เธอลองถามหัวใจตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันอยากดูแลตัวเองยังไงดีนะ คำตอบไม่ต้องใหญ่โต อาจเป็นการกินข้าวช้าลงหน่อย การตั้งสติก่อนตอบข้อความ การพักสั้นๆ หลังงานชิ้นหนึ่ง หรือแค่ไม่ตำหนิตัวเองในทุกความผิดพลาดเล็กๆ รู้ไหม คนที่เราลืมดูแลบ่อยที่สุด คือตัวเราเอง แต่วันนี้เธอกลับมาที่นี่แล้ว มานั่งตั้งใจฟังเสียงของตัวเอง นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองอย่างแท้จริง ก่อนจะเดินออกไปเผชิญโลก เราอยากให้เธอค่อยๆนึกถึงตัวเองในกระจก ไม่ใช่เพื่อวิจารณ์ แต่เพื่อขอบคุณ ขอบคุณดวงตาคู่นี้ ที่ผ่านรอยน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วน ขอบคุณหัวใจดวงนี้ ที่ยังเต้นแม้ในวันที่เจ็บ ขอบคุณร่างกายนี้ ที่พาเธอผ่านทุกวัน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ขอบคุณตัวเธอคนนี้ ที่ยังลุกขึ้นมาเริ่มต้นวันใหม่อีกครั้ง เธออาจไม่รู้ แต่ทุกครั้งที่เธอเลือกใจดีกับตัวเอง เธอกำลังรักษาบาดแผลบางอย่างในใจ แบบเงียบๆ แบบที่ไม่มีใครเห็น แต่ตัวเธอรู้สึกได้ ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่ และพูดกับตัวเองเบา ๆ ว่า วันนี้ ฉันจะไม่กดดันตัวเอง วันนี้ ฉันจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร วันนี้ ฉันจะให้ความรักตัวเองมากกว่าวันที่แล้วนิดนึง ฟังแล้วใจมันเบาขึ้นไหม ถ้ายังลองอีกครั้งก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ ทุกคำที่เธอพูดออกมา คือยารักษาหัวใจของเธอเอง แล้ววันนี้ อยากให้เธอรู้ว่าความสุขไม่ต้องหาไกล มันเริ่มตรงนี้เอง เริ่มจากลมหายใจเข้าออก เริ่มจากการยิ้มให้ตัวเองในหัว เริ่มจากการเชื่อว่า ฉันคู่ควรกับความสบายใจ บางครั้ง หัวใจเราเหนื่อย เพราะเราคิดว่าเราต้องเข้มแข็ง ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องทำให้ทุกคนพอใจ แต่วันนี้ ลองเปลี่ยนภาษาที่ใช้กับตัวเองดูนะ จากต้องทำให้ดี เป็น ทำให้พอไหวก็พอ จากฉันควรทำให้ได้มากกว่านี้ เป็น ฉันทำดีแล้วในแบบของฉัน เช้านี้ อยากให้เธอรู้ว่าเธอมีสิทธิ์เริ่มใหม่ ไม่ว่ามือของเมื่อวานจะหนักแค่ไหน ไม่ว่าเมื่อคืนเธอจะร้องไห้ หรือวันนี้ เธอยังรู้สึกไม่แน่ใจ แต่การที่เธอยังลุกขึ้นมาฟังตอนนี้ คือสัญญาณว่าเธอ พร้อมจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง ลองนึกถึงสิ่งดีๆอย่างหนึ่ง ที่เธออยากให้เกิดขึ้นในวันนี้ อาจเป็นการเจอคนใดคนหนึ่งที่ยิ้มให้ งานผ่านไปได้ราบรื่น หรือแค่ความรู้สึกว่า เธอสงบกว่าเมื่อวานนิดนึง แค่สักอย่าง แล้วปล่อยให้มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ ฉันอยากให้เธอเชื่อสิ่งนี้เสมอนะ เธอมีคุณค่า เธอสำคัญ เธอคู่ควรกับความรัก ความสงบ และความสุขทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ ตัวเธอเนี่ยแหละเห็น และเราก็เห็น วันนี้ ขอให้เธอเดินออกไปแบบเบาๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทำตัวหนักกว่าที่ใจรับไหว ถ้าวันนี้เธอแค่หายใจให้ลึกขึ้นสักครั้ง ยิ้มให้ตัวเองสักนิด หรือคิดว่า ฉันยังไปต่อได้นะ นั่นก็คือวันดีๆของเธอแล้ว ก่อนจะปิดตอนนี้ ขอให้เธอวางมือที่อกตัวเองเบาๆ รู้สึกถึงจังหวะเต้นของหัวใจไหม นั่นคือเสียงของชีวิต เสียงของความหวัง เสียงที่บอกว่า ฉันยังอยู่ และฉันยังพร้อมจะรักตัวเองอีกครั้ง วันนี้ ขอให้เธอเดินออกไปด้วยใจที่อบอุ่น อ่อนโยน และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะเธอคู่ควรกับความรักทุกรูปแบบ รวมถึงความรักจากตัวเธอเองด้วย